ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับนี่ก็ ถึงแล้ววัดบุไผ่ครับคุณผู้ชมบ้านไร่2นะฮะ สำหรับใครที่อยาก มาเที่ยวนะครับผมก็ แชร์ location มาเลยฮะ วัดบุไผ่ นะครับผม ก็วันนี้เซลล์ต้นนะครับมีมาส่งรถให้กับลูกค้านะครับผมเป็นรถคอกนะฮะนี่ ดูสิ ลูกค้ามาถึงยังแต่ว่าลูกค้ายังไม่โทรมาน่าจะไม่มายังไม่มาถึงนะ เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อน นะครับสำหรับ วันนี้นะลูกค้าก็ จริงๆอ่ะตัวคนใช้เองอยู่สุโขทัยนะแล้วคุณพ่ออยู่ระยองนะครับ ก็ลูกน่าจะเดินทางไปหาพ่อแล้วนะครับก็นัดเจอกันที่ ระยองอันนี้ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาจากระยอง นะครับ นี่หลวงพ่อคูณนะฮะองค์ใหญ่ นะฮะ วัดบุไผ่วัดไร่2นะครับก็วันนี้ใกล้จะเข้าพรรษาแล้วไหว้มาถือโอกาสมาไหว้หลวงพ่อคูณด้วย พอดีนะครับ เดี๋ยวเซลต้นหาที่จอดรถก่อนเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะฮะเดินดูวัดด้วยนะ ว่า มีอะไรสำหรับในการท่องเที่ยวเผื่อท่านใดอยากมาวัดมาทำบุญ นะครับเดี๋ยวพาดูวันนี้ปะ กำลังมีเวลาลูกค้ายังไม่มานะเดี๋ยวเซลต้นหาที่จอดรถก่อนกันละกันนะครับ มาครับคุณผู้ชม นี่เซลต้นก็ เอาคันนี้นะครับมารอส่งมอบให้กับลูกค้า นะครับคอกซิ่งนะครับเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม นะสเต็ปก็บรรทุก5ตัน ล้อ Lenso หน้าหลังเพลาลอยโป แหนบ20มิลนั้นหนาไปเลย นะ ภาษาวัยรุ่นบอกหนาหนาจุกจุก หนาหนาจุกจุกจุกยังไง โดนแหนบกระแทกอ่ะ นะผมนี่นะฮะก็เมื่อกี้วนมาแล้วนะเซลต้นเอาวนรถก่อนจะมาจอดแล้วส่วนใหญ่นะ ก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมนี่เห็นไหมที่เป็นรูปหลวงพ่อคูณนะครับก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้แหละที่ว่าจะเป็นจุดที่มาไหว้พระ นะครับมาไหว้พระนะ นี่ นะครับ แล้วก็ข้างในน่าจะเป็นศาลา ที่เอาไว้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ใส่ตู้บริจาคทำบุญ นะที่แบบถวายสังฆทาน อะไรพวกนี้ก็จะอยู่จุดนู้นแต่เหมือนจะมีจุดนี้จุดหนึ่งนะ นี่เข้ามาข้างหน้าซ้ายมือ วันนี้เดี๋ยว เราต้อง ได้รางวัลที่1กลับไปกันด้วยนะในไอก็มาส่งมอบที่วัดแล้วยังไม่เคยนะที่จะมานัด รับกันที่วัดเนี่ยปกติก็ปั๊ม แสดงว่าวันนี้เราต้อง จัดลอตเตอรี่กลับไปกันแล้วล่ะ อันนี้คืออะไร น่าจะเป็นที่ สระน้ำปกตินะครับ ให้น่าจะให้อาหารปลาได้แต่ไม่มี ไม่เห็นมีนะครับนี่ โอเคนะฮะคุณผู้ชมนี่เผื่อใครอยากมาเที่ยวก็วัดบุไผ่นะครับ หลวงพ่อคูณ2นะ เดี๋ยวรอดูบรรยากาศตอนลูกค้ามารับรถกันละกันว่าหลังจากที่เห็นรถแล้วความรู้สึกเป็นยังไงตรงสเปคหรือเปล่าที่เซลล์ต้นทำให้ เดี๋ยวพาลูกค้าเช็คอุปกรณ์กันครับ เหมือนฝนจะตกนะฮะวันนี้ นี่คนที่จะตามมารับผมยังมาไม่ถึงเลยนะ <laughs> ลูกค้ามาถึงแล้วคนตามจะมารับยังไม่มาเลย รอดูซิจะมา ถึงพอดีเสร็จไหมนะครับเดี๋ยวผมพาตรวจอุปกรณ์ก่อนเนาะ นะครับก็ล้อแม็กหน้า Lenso D1 FC นะครับเป็น Lenso แท้เนาะอันนี้ก็คือโหลดใส่ strut ปรับเกลียวปกติเนาะเป็นโช้คเดิมใส่ strut เอานะครับ ตัวคอกนะครับ10 ชั้นครึ่งเหล็กแซมเลสก็คือเลสจะเป็นในส่วนของหัวแล้วก็ตัวคอกเนี่ยจะเป็นแป๊บประปาปกตินะครับตัวเพลาลอยโปร นะครับลูกปืนใหญ่นะครับแล้วก็ ยางใหม่ XCD นะครับแล้วก็ล้อบรรทุกโปรส่วนดามกระบะถ้าลูกค้ามองจะเห็นอยู่ นะครับตรงนี้มันจะหนาๆเนาะ อันนี้ดามบนดามล่างแต่ข้างบนนะมองไม่เห็นแล้วเพราะว่ากระบะ liner คุม นะครับปูฝาท้ายเลส นะครับเรียบร้อยแล้วก็เหล็กกรล็อกอะไรพวกนี้เป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนช่วงล่าง นะครับก็ แหนบ20 มิลข้างละ5ตัว1 2 3 4 5นะครับชุดโช้คไขว้สกีตัวล่างนะครับ เรียบร้อยหมด นะครับ ของเดิมนะครับก็จะมีเพลานะครับที่เอาคืนกับในกล่องเป็นพวกชุดโช้คสาแหลกอะไรพวกนี้นะครับส่วนล้อเอา turn นะครับมีอย่างเดียวที่เอา turn เนาะ เกียร์ถอยหลังสอดนิ้วนะครับยกแล้วก็ดันไปซ้ายสุดเนาะ นะครับประมาณนี้ครับ ลองดูครับ อันนี้วิ่งงานกลับสุโขทัยมีงานกลับเลยไหมครับเนี่ย รถเปล่าก่อน
วิ่งของที่บ้านก่อน
อ๋อ <laughs> เลยนิดนึงฝนมันตกครับ ลองใช้งานดูครับผมแล้วก็ เดี๋ยวเวลาเข้าศูนย์เช็คระยะเราเอาเข้าทุกๆ10,000 โลหรือ6 เดือน เนาะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนส่วนช่วงลงช่วงล่างเราจะให้เฉพาะร้านช่วงล่างที่ทำเพลาลอยเช็คให้ก็ได้หรือให้ทางศูนย์เช็คเบื้องต้นให้ก็ได้ เดี๋ยวลูกค้าถ่ายรูปยืนรับรถนิดหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวแบ่งยืนสองฝั่งก็ได้ครับฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ครับผม
เอาก่อนเลย อยากได้ครอบครัวด้วย
ได้ครับ
อยากถ่ายให้เลย
ถอดแมสออกเลยได้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมถ่ายคลิปขออนุญาตเอาลง YouTube ด้วยนะครับผม โอเคครับ มองกล้องนะครับยิ้มนะครับผม1 2 3ครับ กดไลค์ครับ1 2 3ครับ โอเคครับเดี๋ยวรวมเนาะเดี๋ยวผมส่งรูปให้ ถ่ายรวมเลยครับ
ถ่ายด้วย เอากล้องนี้ได้ไหม
ได้ครับ ได้ครับมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ เดี๋ยวผมขอกล้องผมก่อนนะฮะ1 2 1 2 3ครับกล้องนี้นะครับผม1 2 3ครับ อีกรูปหนึ่งครับ1 2 3ครับ โอเคครับผม โอเคครับ ครับก็เดี๋ยวยังไงหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวไฟแนนซ์น่าแต่จริงๆผมว่าไฟแนนซ์น่าจะกำลังทำเอกสารน่าจะไม่เกิน3อาทิตย์เอกสารน่าจะถึงลูกค้าให้ที่อยู่ที่ไหนไว้ครับ
ที่ชลบุรี
ที่ชลบุรีเนาะนะครับก็น่าจะถึงแล้วก็ เดี๋ยวเขาจะมีกำหนดวันจ่ายงวดอะไรพวกนี้ให้นะครับก็ไปจ่ายตามที่ไฟแนนซ์แจ้งได้เลย
เรื่อย
ใช่ไหมครับ
มาถามว่ารับรถตอนไหน
รับเลย <laughs> เพราะเขาก็โทรหาผู้อยู่เพราะว่าคืออย่างนี้ ไฟแนนซ์น่ะคนที่ทำเคสให้ลูกค้าน่ะพอดีเขาอยากรีบปิดงานเพราะว่า เหมือนเขาจะย้ายไปอยู่อีกสาขาหนึ่งแล้ว แล้วเขาก็เลยจะขอเคลียร์งานเก่าผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต้องรอรถมาแต่ว่าผมก็ทำเรื่องส่งไปให้เขาแล้วแหละ ครับผม